น
มาดิ
เอานี่ของใครอ่ะใครเออเอามาให้แม่
เออเออ
อึบอึบอึบอุตส่าห์เอามาครึ่งนึงแล้วไหนดูเปิดเลยนี่อันนี้ ล่องเรือมาเลยนะ
ต้องเดินมาเลยนะ
ล่องเรือมาจากอังกฤษนะแล้วก็ผ่านไปชลบุรี แล้วก็เลี้ยวโค้งมาแบงคอกอ่ะเรามาดูกันว่าของว่า
ไหนไหนให้ไปแกะเหรอให้ไปแกะเหรอ
มานี่ มาแกะก่อนอ่ะให้ป้าแกะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาคัตเตอร์ให้แป๊บหนึ่ง
แกะ
ใจเย็นนี่ดูซิว่าของใครมาจากไหนโอ้ยพาเพลิน
เอออ่ะแกะให้แกะให้แล้วแกะให้
แกะแล้วป้าเขาแกะแล้วใจเย็นๆ
อืมแกะลูกชิ้นก่อน โอ้โหที่คัตเตอร์โดนเอา
นี่พาเพลิน เดี๋ยวเหอะ เออ เจ้าของเขา inbox มาบอกเลยนะเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ inbox โทรทางไกลมาจากอังกฤษเลยนะว่ากำลังขึ้นเรือมาแล้ว เออ <laughs> ดูมันอะ
ไม่ทันใจเหรอมามามาลงลงลงก่อนลงก่อนลง
ไม่ทันใจ โอ้ยตายตายตาย
เฮ้ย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 เดี๋ยว
<laughs> พาเพลินมานี่
เพิ่น
โอ้โห
มีรูปด้วย
ไหนไหน
รูปด้วย
โอ
จ้ริงๆแล้วมีแค่นี้แหละข้างในไม่มีอะไรเลย
ยมี มีการ์ดอ๋อมีการ์ดมามีการ์ดมานี่ใครรู้ยังพี่ต้อยนะคะพี่ต้อยที่รักของแพนด้าเนาะแล้วก็ส่งต่อมาให้พาเพลินต่อเนาะ
โอ๊ยโอ๊ยครับ เอ อ อ่าอ่า
เป็นไงตื่นเต้นนะเปล่าอะไรอะไร
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอยากรู้อยากเห็น
ไปหมดเลยอะไรเนี่ย
โอ้ย
อะไรเนี่ยฮะ
ฮะ
ทั้งหมดไหม
มามามา
อ่า
อ่า พี่
ของใคร
อ่าเข้าใจย่างที่แม่โอบอกว่าสั่งตรงมาจากอังกฤษเลี้ยวโค้งไปชลบุรีแล้วส่งมากรุงเทพก็คือพี่โอ้โห
ขอเนี่ย
พี่ต้อยเขาสั่งขนมพี่เจียวมาให้นะคะ โอ้โหตายแล้ว
มาเพลินล้วนๆเลย
เดี๋ยวแบ่งไปให้พี่กาแฟมั่ง กินไม่ทันแล้วพาเพลินอ่ะในของพี่เจียวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอาทำยังไงทำยังไง
ยังไงอ่ะ
ทำยังไง ให้ปลาแกะหนูอย่าแกะเองลูก
มา
พี่ต้อยเขาเขียนว่าคิดถึงเสมอเอาไว้เจอกันจ่อยสี อ่ะทำยังไง อ่ะป้าแกะค่ะป้าแกะอันนี้แม่เอาโอ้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 อ่ะเปลี่ยนถุงให้เอาอันนี้ก่อนอันนี้มันแกะละเออป้า
มา เออเก็บแล้วอันนี้เก็บก่อนเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันลูกเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันมานี่
แม่ไปใส่คลังไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ ไม่เอาอันนี้เหรออ่าดูได้จะกินยังไง
เราจะกินยังไงเพื่อนจะกินยังไง
อ่าเดี๋ยวจะกินยังไง จะกินยังอ่ะเราจะกินยังไง จะกินยังไง
<laughs>
รอนั่งรอนั่งรอ
นั่งลง
เหมือนกันเหมือนกันเอ๊ะเอ๊ะนั่งลงอย่าแย่ง
เหมือนนั่ง พาเพลินเดี๋ยวไม้เดี๋ยวไม้เดี๋ยวของเดี๋ยววีบเดี๋ยววีบนะ
รอก่อน
ปะปะ
กินได้
เออ
ก็ติดคอช้า
นั่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่นี่นี่พาเพลิน
ๆรอนั่งรออย่า
พาเพลินเดี๋ยวเนี่ยมันหล่นเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆกินรู้แล้วว่าแบบหืมคลั่งหมาคลั่ง
เออ
พอพอพอ พอยัง
อีกชิ้นหนึ่งพอนะอีกชิ้นหนึ่งพอแล้วนะ
นั่งดีๆพาเพลินกระโดดไปกระโดดมา
อีกชิ้นหนึ่งพอนะนะ
พาเพลิน
นั่งรอเข้าใจไหม รอ ช้าช้า
อืม
พอพอก่อน
ไปเลยแม่เช็ดตัวแล้ว
พอเก็บเก็บให้หมดไป
เออเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปเดี๋ยวแม่เอาใส่นี่
พอแล้ว
เดี๋ยวแม่เอาใส่คลังก่อนโอเคโอเคไปไล่ป้าลงไปซื้อข้าวให้ปู่แล้ว
เลย
เออพอพอพอ
พอ